สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ การทำ รางใส่อาหารไก่แบบง่ายๆ ไม่ให้ไก่มันเขี่ยแล้วก็หลุดออกจากรางของมันนะครับ ง่ายๆเลยมีขวด อันนี้น่าจะเป็นขวดโค้ก
ขวดพลาสติก
ขวดพลาสติกเป็นขวดโค้กนะครับ มาตัดช่องง่ายๆเลย ตัดช่อง แล้วเราก็ใส่อาหารไก่ไปข้างใน นะครับ แล้วก็ อีกอย่างคือ จะทำขา ที่ตั้งไม่ให้ขวดมันกิ้งใช่ไหมครับคือถ้าขวดมันกิ้ง มันก็จะหกทิ้ง เดี๋ยวดูให้จบนะครับว่า ใช้ยังไง ใช้อะไรทำมันถึงจะไม่กิ้งนะครับ เริ่มต้น ได้ขวดมาเราแกะฉลากออกก่อนเลย
เก็บ
แกะฉลากออกนะครับ แล้วเราก็ปาดเป็นช่องๆ ให้เหมือนตัวอย่างที่ทำไว้ คัตเตอร์กรีดเข้าไปเลย ระวังมือด้วย ใครมีไก่เล็กๆเลี้ยงอยู่หลังบ้านเหมือนของที่บ้านนะครับ อาจจะ ไม่กี่ตัวที่บ้านมี10 กว่าตัว เราก็ไปซื้อ รางไก่มา มันก็หลายตังค์เนาะ ทีนี้ ใส่จานใส่ขันไว้ มันก็เขี่ยทิ้งหมด เลยคิดว่าทำยังไงดี หาแนวคิด วิธีทำ เลยมาเจอ ขวดพลาสติก ลองดู ก็ ใช้ได้ผลระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ขวดก็เก็บมาจากข้างทาง หรือเรากินอยู่แล้ว แล้วก็เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ดีกว่าเอามาชั่งกิโลขาย ขวดข้างๆนั้นตัวอย่างใช้งานแล้วนะครับ อันนี้จะทำเพิ่มอีกสักอันนึง ก็เผื่อมีใครสนใจ เอาไปทำตามไม่ว่ากันนะครับ ถือว่า ช่วยๆกัน ใครมีความคิดดีๆเอามาลงไว้ ให้คนเขาดูบ้าง ขวดนี้ อาจจะได้สัก3ช่องเพราะขวดมันเล็กกว่า แต่ใช้ได้ผลนะครับ ถือว่า โอเค ระดับหนึ่งเลยแหละ ไก่ก็ได้กินอาหารง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องหกเลอะเทอะ ไม่ต้องหกทิ้ง ปกติให้เข้าไป เทใส่จานบ้าง เทใส่ขันไว้บ้าง เขาเขี่ยทิ้งหมด อาจจะไปซื้อรางก็ หลายตังค์อยู่นะ ส่วนนี้จะได้3ช่อง 3ช่องก็ไม่น่ามีปัญหา
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆ แล้วเราก็เอาอาหารใส่ ตอนนี้อาหารยังไม่มา คราวนี้มาถึง เราจะวางยังไง ไม่ให้ขวดมันกิ้งไปกิ้งมา ไม่ให้อาหารหกไปด้านข้างนะครับ ง่ายๆเลย ไม่ต้องมีอะไรมาก มาแล้วอุปกรณ์ของเรา เศษไม้ เศษฟืน ข้างๆบ้าน เก็บมาเลยนะครับ
เก็บมาทำเป็นประโยชน์
เจาะมาข้างๆเลย เจาะ ข้างๆขวด มองดูให้ได้มุมใกล้เคียงกัน เราจะตั้งประมาณไหน เจาะอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้ว เหยียบไม้เข้าไป เหยียบไม้เข้าไปให้ทะลุอีกข้าง ลองดู ว่าตั้งได้ไหม โอเคไหมครับ กิ่งมานี้ก็ยังอยู่ กิ่งมานี้ก็ยังอยู่ ถ้าใครอยากให้แข็งแรง ใส่ข้างหน้าอีกอันหนึ่ง โอเคเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆ แบบบ้านๆของเราเลย เดี๋ยวอีกอันนึง อันนี้ต้องหาไม้มา
ดูอีกอันนึงนะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวไปหาไม้มาใส่อีก เพราะว่ารอยใส่มาแล้วนะครับ เป็นไงครับ ที่ใส่อาหารแบบง่ายๆ
ถ้า
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ถ้าถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ